ไม่มีข้างใน
ฮั่น เอาโวโปเด้อ โยดูปูเนี่ย
โอ้มึงก็ไปหันไปไหน
โอ้เดินมายิงหัวหน้าสื่ออ่ะ
มึงก็หันไปได้ไหน
นี
มึงก็ว่าหั่นมึงก็ว่าหันไปได้ไหน
ได้ไหน
เออ โอ้ยเหี้ยต่อย
ไฟไอไฟแต่มันอุ้มออกมา
เอ๊ะปืนคิดตูดเหรอวะ
ต่อยจะตาย
วันนี้พี่เต้ยเข้ามา
ต่อยโดน ต่อยโดน
เอาละโอเค ดูเรื่องโอเค
อุ๊ย ครับสวัสดีครับ
เปิดโหมดอวตารแป๊บนึง
อวตารกับมาวะ
โอเค
ควรเปิด
มา
ครับ ไม่เปิดแพ้นะ
เฮ้ย
ใช้ตัวเหมือนดีมด้วย ยิงมันไส้อยู่เนี่ย
นะครับ มาดิครับ
ยิงมันบอยยิงมัน
บักซอยบักซอย
ไอ้นี่อีกแล้ว
ยูฮู ยูฮู
จำไว้จำสกอร์ไว้ 15-8 เดี๋ยวมันจะเป็น 30-15
อืม
มันบ้าเหรอวะเกิดบ้าเหรอ
ได้ค่ะ
ไอ้มาไม่ซุ้มไม่เสียง ทำไมพี่ออยไม่เข้ามาเล่น
โอ้โหโดดยิงครับ
อ๋อแป๊บแป๊บแป๊บ เพราะว่า เดี๋ยวตามไปฮะ
หุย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 
ได้เลยเนี่ย
พี่ออยเอาบาร์มาเล่นแล้ว
เดี๋ยวกี้ไปใส่บาเล่ลูกซองไง เบเล่บาเล่อะ
เอาอ้างวะเนี่ยอันนี้อ้างวะเนี่ยครับเนี่ย
จริงจริง โอ้
อ๋อ เชียเชียเชีย
บานี่ เดี๋ยวเจอหน้ากาก ลิงพี่บอกเลย ไปละหนึ่ง
อยากเจอเลยหน้ากากหน้ากากขาวเหี้ย มันพัดพัด
พี่ออยพี่ออยมาโคเหรอพี่ออย
ไม่น่าพูดเยอะเลยเรา
พี่เข้าใจคำว่าแบบรีสกอร์ป่ะ เออแบงค์หมดแบงค์หมด
รีสกอร์เหรอรีสกอร์เหรอ รีสกอร์เหรอ โกรธละโกรธละเดินยิงแป๊บ
ได้ครับ
ไปไหนหมดวะ
อุ้ย ห้องโนมาโคครับห้องโนมาโคครับ
รีสกอร์เหรอมานี่ดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เพื่อนเพื่อน
เอ้ย
อยากได้อยากได้
มา
อยากได้อยากโดนอยากได้อยากโดน
โอ้ มาว่ะ
รีสกอร์เหรอ
เฮ้ย
รีสกอร์เหรอ
อืม
เอ้ยมัน28เท่าแล้วเว้ย
เป็นไงเป็นไง รีสกอร์เหรอรีสกอร์เหรอ
เรื่อง
เอาหน่อยครับเอาให้เขาตายหน่อยครับ
ไปไป
อืมพอหยุดหยุดได้แล้ว
เป็นไง รีสกอร์ก็ล่ะเข้ามา10เลยอะ
แหลกอะไรวะเนี่ย
ผมกลับมาที่หนึ่งครับผม
โอ้ย
เฮ้ยพี่โดนนำแล้ว
อุ๊ยใครซ้ำศพวะ มานี่ดิไอหัวเหลืองอะหัวเหลืองมานี่ดิ
มาดิครับ
อุ๊ย
โอ้โห
เมา
วิ่งกลางขวาน
พี่
สกัดดาวรุ่งอะเมาอะ
<laughs> โอ้ยโอ้ย โปรหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหหน้ากากหลุด แล้ว
เมารู้ได้ไงอะพี่นั่นอะ
ก็เห็นพี่เดินอยู่
เอ้า พี่ไม่เห็นเมานะ
ควันมันบังพี่อยู่
มันมาดูเลย
อืมรีสกอร์เหรอซ้ำศพหน่อยซ้ำศพหน่อย
ครับ
ซอยซอยอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
โอ้ย
โอ้โหได้ assist หมดเลย
เอ้ย
ซอยมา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 
อะไรครับอะไรครับ
<laughs> ได้ได้ <coughs> มันเอาอ่ะมันเอาอ่ะ
อุ้ย
อ่าพวกเยอะครับผม
โอ้โหมาสองคน
อุ๊ย
ค่ะ
อืม
กูแหลกเฉยเลยอ่ะมันแหลก
อ้าย
โอ้ย
<coughs>
กระพริบเฉย
โอ้โหห่างกัน10ตัว
ๆอะไรอะไรอยากตายเหรอ บะโมบเดี๋ยวบานี่นะเดี๋ยววัน
ซอยซอย
ฆ่าสี่ตัวละได้ได้ <coughs> มานี่ดิวิ
<coughs> โอ้
ขี้โกงว่ะแม่งเอากระตุกป่ะไอตัวเมื่อกี้สกูปี้ดูอ่ะ
ย มัวครับมัวแล้วครับอันนี้อ้างแล้ว ไม่เชื่อครับ
ที่สามดาวที่มาต้องมาตลอดอ่ะ
อุ้ย
นี่ครับพี่เดม
เดินมากระตุกเลยวะ
มาไม่ซุ่มไม่เสียงเลย
แหลก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ใดยิงวะ มานี่ดิ
โอ้ เฮ้ยยิงศพด้วยอ่ะ
หลายเสื้อละยิงหน้ากากหลุดอะอะโวคาโดอะเอออะโวคาโดยำมะเขือเทศอะ
พอดีผมขามอะครับ
ข้ามเฉย
เออตัวละครเหมือนกันหมดเลยนะ ตัวละครแบบพี่บัตรกี่ตัวก็ไม่รู้
ใช่ใช่แต่เมื่อกี้พี่ไม่ได้ซ้ำศพนะใครไม่รู้
อ้าวเหรอ
ก็ตัวละครเหมือนกันไง
เห็นมันเก็บปืนพี่มั้ง
ใช่ใช่มากใช่ พี่ไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
เอ้ย
ทีเนี้ยถ้าบาอาบก็คือดึกเลย
โอ้โห
มาที่ช็อตเร็ว
หืม
เดี๋ยวซอย ทำสมมอง
ซ้ำศพหมดนะฮะ ตอกย้ำอุ๊ย
อืม อืม
<laughs>
ดูสกอร์ก่อนตายนะครับ นำอยู่นะ
ใครนำใครนำดูฝั่งน้ำเงินนำนะครับผม
สกอร์ครับสกอร์ส่วนตัวครับ
อ่ะโอ้ผม3-4นะคุณดูยังไงเนี่ย
ไอ้สกอร์ส่วนตัวพี่เวลาตายอ่ะ
อ๋อ
กับผมยิงพี่พี่ยิงผมอ่ะ
อ่า ได้ได้โอ้ย
อืม
ก็ไม่เท่าไหร่นะฝั่งนู้นนะไม่เท่าไหร่นะ